สวัสดี
แจ๋ว
ฮะ ดร.ออโตปัสนี่
เอาเลยจับมา
ทำมันไว้ขอกำลังเสริมเกิดเหตุรหัส3ตอนนี้4แล้วต้อง4แน่ๆ
ได้นั่งสบายๆดูเจ้าพวกมนุษย์โลกดิ้นรนจากปราสาทหิมะแอสการ์ดที่แสนสุขสบายถึงจะยังไม่ใช่บัลลังก์แห่งแอสการ์ดก็เถอะแต่นี่ก็คือบ้าน
ฉันมาที่นี่เพราะต้องการ missile Beta Burst
และก็เจ้ามนุษย์ผู้มีอายุที่กล้าบังอาจยกตัวเหนือนายของมัน ดร.ออตโต ออกเตเวียสเตรียมตัวโดนเล่นงานด้วยมือของโลกิได้เลย ยอดมากสมุนข้าทีนี้คอยดูมุกใหม่ล่าสุดของข้าก็แล้วกันนะ ลูกตาไฮดอลเจ้าไม่ได้เรื่องเลยชิทัวรี่ นี่คือลูกบอลหิมะอาคมที่อัดแน่นด้วยพลังยอดมนุษย์ยิ่งกว่าที่ใครเคยเห็นมามันคือนอนฟอสและการวิจัยจาก8ใน9ไม่มีใครแนะนำให้เล่นทีนี้เจ้าออกเตเวสจัดหนักก็จะไปจัดการกับเจ้าสไปเดอร์แมนที่แสนจะน่ารำคาญ
ฮ่าฮ่าฮ่า เย้ ฉันเล่นแบบนี้มาทั้งวันแล้วยังไม่เวียนหัวได้ยังไงอะ
เป็นคำถามที่ดีมากสไปเดอร์แมน
ฮะ นิกฟิวรี่เหรอ
ชิลขอความช่วยเหลือด็อกออกศัตรูเก่านายนะหยุดโหนก่อนได้ไหมด็อกออกกำลังโจมตีฐานลับของชิลอยู่
ฐานลับเหรอที่ไหนอะเกาะเขตร้อนหรือว่าในภูเขาไฟหรือว่าบนดาวเทียม
นิวเจอร์ซีย์
โอ้เจอซี่ได้เลยผมไปเองออโต้ออกเทวิสฉันมาแล้ว
บอกมา Beta Burst Missile อยู่ที่ไหน
ฉันไม่รู้ว่านายพูดถึงเรื่องอะไร
ส่งนอนฟอสไป
นั่นอะไรเหรอ จับไว้
กระโดดทับเลย
โอ้นี่แหละของดีจริงๆ
โอ้ไม่นะ
ฉันถามว่า Beta Burst Missile อยู่ทางไหน
จะไม่ยอมบอกแกหรอกหยุดตึกหกหยุดตึกหก โดนไล่ออกแน่รีบแจ้งบอกกแล้ว
ไม่ต้องลำบากหรอกทหารเดี๋ยวฉันหยิบเองก็ได้
กองหนุนอยู่ไหนเนี่ย
อาทิตย์นี้นายไปแสดงพลังฮีโร่ที่ไหนแจ๋วๆบ้างเหรอฮะปีเตอร์ นิวเจอร์ซีย์ <laughs> ยอดมาก <laughs>
สวัสดีสไปเดอร์แมนเจ้าพวกนี้รับมือฉันไม่ได้เลย
รหัส5แล้ว
ฉันก็คือจัดหนัก
จัดหนักคืออะไรฉันถามด้วยความหวาดหวั่นนะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันอยู่ดีๆมันก็นึกออกนะ ฉันคิดว่านายเหนือหัวผู้ลึกลับต้องการให้ฉันจบชีวิตของนายซะ
ฉันงงๆนะเจ้าแขนงูนายเหนือหัวคือใครอะแล้วทำทำไม
อ๋อข้ามีเหตุผลอยู่แล้วอีกอย่างข้าไม่มีอะไรจะดูเนี่ย
ขอบคุณค่ะแพสซี่ในช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูของโปรดฉันกันงานฝีมือที่ทำจากขุยผ้าในเครื่องซักผ้าน่าสนใจใช่ไหมคะ
นี่ออกฉันจะไม่อยากโดนผู้ชายจับนะ อุ้ยไม่โดนอีกทีสิ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะยืนรอหน้าสายไฟแรงสูงก็แล้วกันนะ
แรงได้ใจจัง
มีใครสั่งหมึกย่างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนปะ หมึกย่างน่ะออก เฮ้ยช่างมันเถอะ
ทำไมถึงชักช้านักล่ะ
ตอนถึงสถานีการ์เด้นสเตทใจของผมหมดเลย ขอบใจลูกพี่
ยอดมากสไปเดอร์แมน
เอานี่แต่ว่าผมไม่มี ค่าแท็กซี่ นี่ต้องเดินไปถึงควีนเลยแล้วเนี่ย เยี่ยมเกิดเป็นเราได้เศร้าจริงเนาะ
อะไรกันออกเตเวียสจัดหนักแพ้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอไงเรื่องนี้ยังไม่จบหรอก บ้าที่สุดเลย ลูกสมุนเปิดไฟหน่อยจ้า
แล้วไอ้เรื่องจัดหนักนี่มาจากไหนกันมีพวกเหล่าร้ายที่มีพลังผิดมนุษย์มนาเต็มไปหมดแล้วเจ้าสไปเดอร์แมนอีกสงสัยก็คงจัดหนักให้ด็อกออกไปแล้วเพื่อจะได้เอาหน้าตอนที่เขาปราบพวกเหล่าร้าย
เจ้ามิดการ์ดเองก็ไม่ได้โง่เลยนี่นา
เนื้อคนเวนอมหิวแล้วเนื้อคน
อ้าวอ้าวอ้าวเวนอมนี่แหละคือสิ่งมีชีวิตที่ควรจะให้จัดหนัก
แล้วใส่หอมใหญ่หรือไม่ใส่หอมใหญ่ นี่คุณผมไม่ได้ถามยากเลยนะ
ส่งนอนฟอสไป
นี่คุณลูกค้าอย่าลีลามากได้ไหม
มีอะไรชนเวนอม เป็นหิมะอะไรสักอย่างที่แปลกมากเลย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ชีพจรเต้นเร็วประสาทหยุดนิ่งจะร้องก็ไม่ออกด้วย
เจ้าแมงมุมห้อยโหนผ่านตึกใหญ่ ไม่เห็นมีใครขอความช่วยเหลือ
สไปเดอร์แมนอีกแล้วเหรอเหลือเชื่อเลยวิเศษจริงๆขอดูซิว่าเจ้าจัดหนักตัวนี้จะพัฒนากว่าตัวที่แล้วหรือเปล่าอัดมัน
ในที่สุดแมนฮัตตันก็รู้จักมีวันที่สงบสุขเหมือนกัน ทำไมงั้นแมนฮัตตันก็จะมีเอเลี่ยนบ้าที่พยายามเอาหนามมันมาจิ้มลูกตาเรา
สไปเดอร์แมนและไอ้ตัวใส่หน้ากากแปลกๆน่ะมาทำอะไรออกไปจากห้องข่าวของฉันนะ
ใจเย็นเจเจนี่เวนอมนั่งกอดมา ชวนมันนั่งเหรอเนี่ยว้าวฉันก็ดันเล่นมุกนี้กับเขาด้วยต้องหามุกใหม่บ้างแล้ว
ทำไมสไปเดอร์
ทำไมตาเป็นอย่างนั้นน่ะมันกับด็อกออกเลย ตอนนี้กำลังฮิตหรือไงอ่ะ ถ้าด็อกออกทำผมชี้เราจะเลียนแบบด้วยมา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน ไอ้น่ากินนี่ ฉันชอบเดนิสจัง
ฉันขอชีสด้วย
ชีสเหรอแต่อันสุดท้ายอยู่นี่นะ
แต่สไปเดอร์ใส่หน้ากากสไปเดอร์จะกินได้ยังไง
ฉันกินไม่ได้แต่ฉันอยากกินแต่กินไม่ได้
นั่น6 เหรียญนะ
เย้
อ้าวจ่ายก่อนสิ
เวนอมจัดหนักสไปเดอร์
รู้จักเล่นคำกับเขาด้วยเหรอ
เฮ้ย
อยากได้เหรอไปเอาสิ ฉันมีคำใหม่จะสอนนะ bye bye
แย่ละ
ฮะสื่อสิ่งพิมพ์ยังไม่ตายหรอก
ใช่
มาเธอเวนอมเดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวให้แล้วพานายไปอยู่ในคุกที่แฮร์รี่คาริเออร์คืนนี้วูล์ฟเวอรีนทำอาหารให้นักโทษด้วย
เคบับไหมเอาไหม
<laughs> ใช้ได้นะ
<laughs> ไม่ตลกนะ
ขอบคุณกัปตันอเมริกานายด้วยวูล์ฟเวอรีน
เฮ้ยผมชอบเคบับนะคืนนี้ผมก็ว่างด้วย
อะไรนะอ๋อเหรอดีนะไปละ
ชีวิตฉันแสนเศร้าอีกแล้ว
ห้องข่าวของฉันห้องทำงานฐานะดอนที่สี่แสนสวยของฉันเจ้าตัวโหนใหญ่นายต้องโดนแน่ๆ
วันหลังนะเจเจ ใหญ่หมดอีกแล้วอ่ะ คงต้องเดินกลับควีนส์อีกแล้วสิ
ลูกสมุนรีบลงมาจากเก้าอี้ของข้าซะก่อนที่ข้าจะปล่อยมนต์ของโลกีใส่ร่างกายจากมิติของเจ้านะ แล้วก็เปลี่ยนช่องกลับไปที่ข้าดูอยู่เดี๋ยว นั่นมันอะไรนะ
โทนี่ สตาร์คได้ชื่อว่าเป็นไอออนแมนบุรุษไร้เทียมทานเตรียมตัวเทียมทานได้แล้ว
ใครก็พูดกันแบบนั้นกันเล่า
ถ้าจะแก้คำพูดของฉันแล้วก็ใส่เกราะให้เรียบร้อยซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนายจะโดนจรวดเจาะเกราะรุ่นใหม่ของฉันแล้ว
ที่รักคะประชุมกับใครอยู่เหรอ
โอ้แมนดารินน่ะที่รัก
แมนดารินอย่างนั้นแหละข้าได้กลิ่นจัดหนักแล้วลูกสมุนเอานอนฟรอสมาให้ข้า
แมนดารินเหรอดีสิคะเอาที่ข้าน้ำส้มไหม
ผมหมายถึงแมนดารินที่เป็นคนร้ายไม่ใช่ส้มนะ
บางคนอาจจะคิดว่าจะเป็นคนร้ายแต่ฉันคิดว่าตัวเองเป็นครูมากกว่า
สอนอยู่โรงเรียนไหนเหรอ
ส่งนอนฟรอสไป
โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ รู้สึกดีจริงๆมันช่างทรงพลัง <laughs>
ดูเหมือนว่าจะมีพลังลึกลับทำให้อาวุธของเขาพัฒนาขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ว้าวเบบคุณอ่านสถานการณ์ได้ขาดมาก
โอ้ยใครขว้างมาเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะแต่พลังแบบนี้ มันต้องจัดหนักแล้ว
มากไปแล้วและทำให้คนไม่รู้เรื่องลำบากไปด้วย
เงียบนะ
ดูสินั่นไอออนฟิสละ
ไอออนฟิสไม่ได้แค่กำปั้นนะครับแต่เขาเป็นอีกคนเลยรู้มะ
เอาละเรามาดูกันว่าอาชญากรคนหนึ่งจะจัดหนักได้แค่ไหนข้าจะมอบนอนฟรอสให้มันมากพอจนทำลายอารยธรรมเล็กๆของมนุษย์ได้เลย
ปฏิบัติการ HL 63 จัดการมันเจ้ามือซ้าย
แหมมันมาตอนไหนเนี่ย
แมนดาริน ดีใจที่ได้เจอนายนะ
ฟอลคอนเหรอ
ใช่ไอออนแมนให้ฉันมารับนายไปเฮลิแคริเออร์ฟิวรี่ต้องดีใจแน่ๆเลย
ข้าต้องจัดการเจ้ามนุษย์เหล็กกระป๋องนั่นให้ได้ได้เวลาสร้างกองทัพจัดหนักแล้ว เจ้าน่ะเลี้ยวผิดทางแล้ว
ยอดมากช่วยดึงฉันหน่อย ขอบใจนะ
เฮ้แล้วมื้อเที่ยงล่ะ
ไม่รู้สิไปกินข้างนอกเถอะ
ได้เลย ถึงที่หลังจ่ายนะ
มันกังวลบอกไม่ถูกฮะ คราวเนี้ยนึกไม่ถึงด้วย แล้วฉันมาที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ยเจ้ากระจกวิเศษไม่ได้เรื่องนอนฟรอสของข้าละลายแล้วข้าจะสร้างกองทัพจัดหนักได้ยังไงถ้าข้ามองไม่เห็นยอดมนุษย์แห่งมิดการ์ดนะ หมายความว่ายังไงว่าจะมาตอนระหว่าง8 โมงถึง6 โมงเย็นต้องรอทั้งวันเลยงั้นเหรอแล้วถ้าข้าไปข้างนอกแล้วฮะช่างมันเถอะนะข้าตามหามันเองก็ได้ก็แค่ขยายพลังออกไปอีกหน่อยมันทำให้ข้าจมูกตันแต่
ไอออนฟิสมีวี่แววแอโบมิเนชั่นไหม
ยังไม่เจอเลย
นั่นไงเจ้านั่นอยู่กับไอออนแมนเรียกตัวเองว่ากำปั้นหินหรืออะไรสักอย่าง อ๋อใช่ไอออนฟิสไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วนะ เจ้าหมอนี่จะต้องเป็น ในนามแห่งร้านแผงลอยโลฟี่แอนด์บิ๊กนั่นมันอะไรนะเดี๋ยวนะ
สเก็ตบอร์ด
นี่แหละใช่เลย การใช้ตาทิพย์เล็งเป้าคงไม่ง่ายแล้วนะแต่ข้าจะลองดู ส่งนอนฟรอสไป
นายเหนือหัวลึกลับทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น
อะไรเนี่ย
เราต้องรีบแล้วทุกครั้งที่แอปโบมิเนชั่นอาละวาดฮักก็จะโผล่มาหยุดเขาและข้าวของพังหมดเลย
สายไปแล้วดูสิ
แอปโบมิเนชั่นเลวอีกนี่ก็แพ็กเกจคู่แล้วแบบนี้ต้องสั่งสอน เอากำปั้นไปชิมหน่อยเถอะ
เริ่มนี่ก็เร็วอยู่แต่มาตามเครื่องบินไม่ทันหรอก
ไอออนแมนนายใช้เครื่องเจ็ตที่รองเท้าได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่จริงด้วยสิ <laughs> ฉันแกล้งโง่นะ
อย่ามาทำเป็นเก่งนะอย่างนายไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก <laughs> ย่า
โซ่มนุษย์
ฟังนะเพื่อนแต่ทำไมฉันตัวใหญ่ผิวเขียวแล้วก็น่าเกลียด แล้วก็ตัวเหม็นแต่ฮักนี่แค่คนเดียวเท่านั้น
นี่เหมือนกับตอนเลโก้สมัยที่ฉันเคยเล่นตอนเด็กๆเลย
ไอรอนแมน ฉันบินได้
ฟิชเรียกนายฟิชได้ไหมเราต้องลงแล้วนะ
รับทราบให้ฉันลงไปก่อนนะ
ไอ้เฮ้ย
ฮอกผู้ตีพร้อม
ได้ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาซ่ากับฉัน
เฮ้ยจะหลุดแล้วจะไม่ไหวแล้ว
ฉันรอดตายแล้ว
คุณช่วยเราไว้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าข้ามอบพลังจัดหนักให้ผิดคนแล้วเจ้านี่เหมาะจะเป็นสมุนที่ดีของข้า
โลกิมาซ่อนอยู่ตรงนี้อย่าได้คิดว่าฉันจะไม่เห็นนะ
ยอดมากเลยฮัก
แต่ช่างมัน แผนของข้าเกือบเสร็จสิ้นแล้วอีกไม่นานโลกิก็จะได้ยืนอยู่บนบัลลังก์แห่งแอสการ์ด นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยเพราะว่ามันสบายกว่ายืนเยอะเลย มองอะไรของเจ้าทำไมไม่ถูพื้นต่อแล้ว
ฟังนะ เราจับพวกคุณมาขังรวมกันไว้หลายคนเวลาฉันเรียกใครก็ตอบด้วยด็อกออก
อยู่นี่
เวนอม
อยู่นี่
แอบบอมิเนชั่น
อยู่นี่
แมนดาริน
อยู่ด้วย
เรสกอล
อยู่นี่
จงตื่นขึ้นกองทัพของข้า ทีนี้กระโดดกระโดดแรงๆเลย
ฟิวรี่เกิดเรื่องแล้ว
อย่างน้อยก็รหัส16ครับก็สงสัย17แล้วล่ะ
แล้ว
นั่นไงในที่สุดก็สร้างแมนชั่นใหม่เสร็จแล้วล่ะ โถ่เอ้ย
พวกคนร้ายมันแหกคุกออกไปแล้ว
แฮร์รี่แคริเออร์พังเพราะมัน
แล้วทำว่าฉันพังนะฟิวรี่ ขอบใจที่โผล่มานะ
ฉันเจอหมอนี่คร่ำครวญอยู่หน้าตึกอเวนเจอร์นะสิมนุษย์แมงมุม
เฮ้ยฉันไม่ได้คร่ำครวญนะแค่กังวลเท่านั้นเองไม่เหมือนกันเลย
เราต้องหาแหล่งที่มาของพลังงานสีฟ้าให้ได้
อะไรกันเนี่ยโธ่
นอนฟรอสนี่ โอ้ให้ตายสิจะทำอะไรลงไป ไอออนแมนเจ้าขี้กลัวมาเถอะไฮโด
เฮ้ย มาสักที แย่แล้ว
โลกิ
ไม่ต้องมาเรียกข้าข้าน่ากลัวนะ ด้วยการเพิ่มพลังจากนอนฟรอสของข้าตอนนี้ข้าก็ได้กลายเป็นผู้ทรงพลังไร้เทียมทานไปแล้วโอ้ยเย็นขึ้นหัว
เร็วเดี๋ยวมันหายซะก่อน
หมอนั่นหายแล้วล่ะ
ฮะ หยุดนะ หยุดนะจะกระจีจังเลย
ลำแสงฉันไม่เคยทำให้ใครหัวเราะได้นี่
สายฟ้ามิลเนอร์ของข้าก็เหมือนกันโลกิเป็นผู้ไร้เทียมทานไปแล้วล่ะสิ โลกิทำแบบนี้เพื่ออะไร
โอ้นี่เจ้ายังไม่รู้อีกเหรอข้าอยากจะป่วนโลกสร้างกองทัพแล้วก็ชิงบัลลังก์แอสการ์ดไง
บัลลังก์แอสการ์ดนี่คืออะไรเหรอ
บัลลังก์แอสการ์ดเหรอ
ถึงฉันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรแต่มันฟังดูไม่ดีเลย
อย่าบอกนะว่า ข้าหมุนควบคุมไม่ได้แล้ว
คราวนี้ข้าไม่ยอมปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ถอนมนต์ของเจ้าซะแล้วก็สาบานว่าจะไม่รบกวนสันติของมิดการ์ดอีกเด็ดขาด
ฟังข้าก่อนข้าขอตอบด้วย
ป๋าจำตอนเราเด็กๆได้ไหม
ไม่เอาค้อนนะอะไรก็ได้ไม่เอาค้อนข้ายอมข้ายอมแล้ว
ฮะ อะไรกัน
ตาพระเอกบ้างแล้วนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะโลกิข้าจะฟ้องท่านพ่อโอดินด้วย
เอาเลยไปร้องไห้กับท่านพ่อเลยสิ จะว่าไปอย่านะและอย่าไปฟ้องว่าข้าดูกระจกด้วยท่านห้ามไม่ให้ข้าดูกระจกวิเศษมา300 ปีแล้วนะ ทอข้าพูดจริงนะ
เจ้าเทพตัวแสบ
เกลียดเจ้านี่ชะมัด
ฉันไม่ชอบที่นี่เลย แต่แมนดารินจะต้องออกไปได้แน่ๆ
ฉันมีแผนสำรองมันยังไม่จบหรอก
โอมิเนชั่นไม่จบสิ้นง่ายๆแน่
ดูเหมือนฝ่ายธรรมะชนะแล้วโลกปลอดภัยแอสการ์ดปลอดภัยบ้านของโทนี่สตาร์กก็ซ่อมแล้วแฮร์รี่แคริเออร์บินได้อีกครั้งคนร้ายก็ถูกจับขังทั้งหมด
เฮ้ยนี่ความผิดผมเอง
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ไม่เอาหน้า
อย่าเศร้าไปหน่อยเลยนะ ตัวฉันเองก็เคยทำผิดพลาดมาไม่น้อยเหมือนกันนั่นแหละเรื่องนี้จะเป็นความผิดของนายคนเดียวได้ยังไง
เดี๋ยวผมก็รู้เอง
ฉันมีของที่จะทำให้นายหายเศร้าได้นะบัตรรปภของชิลไงล่ะ
ผมได้กินเคบับแล้วเหรอ
ใช่และสไปเดอร์ไบท์ด้วย
แจมเลย ลาก่อนความเศร้า Yeah ฮ่าฮ่า
ฉันก็บอกไปแล้วนะทำได้ดีมากทุกคน
ใช่
ขอบใจที่ช่วยนะ
กิน
เคบับกันเลย
อะไรกันเนี่ยแบบนี้ไม่แจ่มนะทำไม
นี่จะเป็นฝีมือเจ้าสไปเดอร์แมนนั่นน่ะ